น่ารักเป็นการเฉลยเลยค่ะ ล่าสุดนะคะ คุณธัญญา มีการโพสต์รูปภาพค่ะ ปรากฏว่าคุณธัญญาเนี่ยพาน้องชิกิต้าไปเที่ยวแฮร์รี่พอตเตอร์เหรอคะเนี่ยไปด้วยกันนั่นเองนะ น่ารักมากมายค่ะ โดยล่าสุดค่ะก็มีรูปภาพน้องชินะคะ ถ่ายกับคุณธัญญาออกมา น่าจะไปแก๊งเพื่อนของเขาเลยหรือเปล่าน้องลียา คงชอบมากนะคะแฮร์รี่พอตเตอร์และก็ล่าสุดนะคะทางมาม่าค่ะ ทางงานมาม่าเขาก็ได้เริ่มอัปเดตคลิปวิดีโอของน้องๆบน stage นั่นเองนะคะเรียกได้ว่า visual กันหนักมากเบมอนเก่งกันทุกคนเลยนะคะ charisma ต่างๆ ดีต่อใจ เต้าชีคือแพรวพราวขั้นสุดเลยนะคะ จากกล้องชัดๆของมาม่าคือดีมากๆ น้องแพรก็เลิศมากๆค่ะเวทีสุดประทับใจตลอดกาลแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับ Fan Choice Female Top 10 ด้วยนะคะน้องๆเบมอน ก็สามารถไปชมได้ที่ช่อง YouTube ของเขานะแม่ๆแล้วก็ล่าสุดค่ะทาง Baby Monster Official นะคะ ก็ได้มีการตัดคลิปเป็น performance ของน้องรุกะและก็น้องชิกิต้าค่ะในเพลง Psycho นั่นเองลูกสาวคือเดือดขั้นสุดนะสะบัดหัวหลุดกันเลยทีเดียวนะคะ จังหวะควงหัวของน้องชีคือแบบว่า โอ้ยอีฉันจะเป็นลมค่ะ แต่ว่าน้องก็ทำได้ดีมากๆ charisma คือพุ่งเรียกได้ว่า Psycho solo performance ของน้องชีนะคะ ที่ดูว่าสะบัดเอาตุยกันเลยทีเดียวจึ้งมากค่ะน้อง แล้วก็มีคลิปนะคะของน้องๆเบมอน อันนี้เป็นของน้องชิกิต้าที่ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะยังมีคลิปน่ารักน่ารักของน้องชิกิต้าแล้วก็พี่อายอนนะคะสำหรับคอนเสิร์ตที่ผ่านมาเรียกได้ว่ายืนข้างกันไม่ได้จำเป็นต้องเด้งดึงเด้งดึงนะคะ พี่น้องหยอกกันน่ารักสุดๆเลย ดูเหมือนจะตีกันอีกแล้วล่ะค่ะ และล่าสุดค่ะบนเวทีน้องชิกิต้าแล้วก็พี่อาสาเต้นท่านี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าคือการ spoil อะไรหรือเปล่านะ หรือว่าจะเป็นโปรเจกต์เพลงต่อไปก็ไม่แน่ใจนะ อันนี้ต้องรอติดตาม น่ารักมากมายค่ะบนเวที ต่อมาค่ะยังมีรูปภาพของน้องชิกิต้าและก็น้องแพรตอนยังวัยใสวัยกระเตาะวัยเด็กตัวน้อยนะคะ อันนี้น่ารักมากมายเลย แฟนคลับก็แซวแล้วค่ะว่าที่ไทยแลนด์มันมีอะไรอ่ะทำไมน้องๆเป็น feel นี้กันนะคะ ซึ่ง inter fan เนี่ยเขาถามว่าในทะเลไทยมีอะไรหรอทำไมถ่ายรูปต้องใช้แบบว่า emotional กันขนาดนี้นะคะ น้องแพรกับน้อง CANNY คนไทยจำนวนทั้งประเทศก็เคยถ่ายรูปที่เผลอๆเศร้าๆเหงาๆอารมณ์แบบนี้ใช่ปะไม่รู้ทำไมนะคะ เด็กไทยโดยเฉลี่ยหนักมากเรียกได้ว่าลูกสาวก็คือเข้าวงการการแสดงมาตั้งแต่เด็กนะคะ เพราะว่าคนไทยชอบนั่งทำ MV ค่ะ ประมาณนั้น เป็นมีมวัยเด็กของน้องๆค่ะนำมาฝากด้วยน่ารักมากมาย ซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็เป็นความเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆนะคะ ของน้องชิกิต้าค่ะ